ดีครับมาอยู่กันในเกม Dead Cells นะฮะก่อนจะไปเริ่มเล่นขอบ่นหน่อยนะ คือผมซื้อเกมนี้มาในราคา สองร้อยสี่สิบเก้า บาทด้วย แล้วมันก็โหลดไม่ได้สักที ผมรอเป็นวันละ มันบอกว่าให้รอไม่กี่นาที แต่ผมรอเป็นวันเลยนะ สุดท้ายก็ต้องมาเอ่อซื้อ Play Pass อีกทีหนึ่งก็คือเสียเสียเงินไม่จบไม่สิ้นนั่นแหละ อารมณ์ประมาณว่าเออซื้อเกมไปแล้วแต่โหลดไม่ได้สักทีอ่ะซื้อ Play Pass มาปุ๊บก็โหลดได้นะ แล้วก็สามารถติดตั้ง ดี แอล ซี ได้ด้วยนะ คือ ดี แอล ซี ทุกอย่างมันฟรีหมดเลยนะ เนี่ยแหละข้อดีของ Play Pass แต่อยู่แค่ สามสิบ วันเองนะ คือ สาม เดือนอะประมาณ สามสี่ เดือนนี่มันก็เท่ากับราคาเกมแล้ว ถามว่าคุ้มไหมก็ไม่คุ้มเลยอะ Play Pass อะถ้าเอามาเล่นเกมเดียวอะโดยที่การเล่นรอบนี้ผมจะเล่นใหม่นะ เป็น save slot สามนะ คือเริ่มเล่นใหม่หมดเลยนะครับผม มาดูกันว่า run เดียวผมจะผ่านปะคือทุกครั้งที่ผมมาเล่นเกมนี้ทีไรผมจะติดนิสัยแบบชอบฆ่ามอนให้ครบ หกสิบ ตัว สามสิบ ตัวอะไรประมาณเนี้ย คือมันติดเป็นนิสัยจริงๆอะมันเลิกไม่ได้แบบเจอแบบเจอแล้วแบบเห็นมันเดินอยู่ผมต้องฆ่ามันให้ได้ว่ะทั้งๆที่ถ้าจะเอาแบบ speedrun นะก็วิ่งผ่านไปได้เลยนะ อ่า อันนี้ผมคือผมฝึกฝึกโล่นะฮะ ก็คือพยายามฝึก parry โล่ผมไม่ค่อยชอบเล่นว่ะสายโล่อะนี่ไง parry ได้ละจนแล้วจนรอดผมก็ตัดสินใจเอ่อวิ่งผ่านไปเลยแล้วกันนะ คือฆ่าไม่ครบ สามสิบ ตัว อาวุธที่จำเป็นต้องใช้เลยนะ ต้นเกมเลยนะ นี่นะแส้สายฟ้า เอ้ยได้ด้วยเว้ย เนี่ยโอเคสบายไปแล้ว ถ้ามีแส้สายฟ้านี่ก็พอจะผ่านบอสตัวสุดท้ายไหวอยู่มั้ง แต่ก่อนผมไม่รู้สึกว่าเกมมันยากขึ้นยังไงไม่รู้อะแต่ตอนนี้ยังไม่เคยไปสัมผัสว่ะ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่ามันจะยากไหมไอ้บอสตัวสุดท้ายอะผมเคยติดอยู่กับบอสตัวสุดท้ายประมาณนู่นอะ สองสามวันนะฮะ แต่ก่อนอื่นตรงนี้นะ เดี๋ยวต้อง แนะนำให้อัพตามผมนะ อันแรกถ้าได้เล่นแส้สายฟ้าก็อัพอันนี้ก่อนเลยฮะ ผมอ่านไม่ออกแล้วเลย แต่รู้คือมันเพิ่ม damage อะไม่รู้ว่าอยู่ในเงื่อนไขอะไรนะ เอางี้ดีกว่าด่านนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วแบบมันมันมันเลิกนิสัยแบบฆ่าหกสิบตัวไม่ได้ว่ะ เงื่อนไขในการฆ่าหกสิบตัวคือต้องไม่โดน damage นะฮะก็มารอลุ้นเอาว่าจะได้ไหมผมเล่นไปสักพักอะไอ้ที่มันอันตรายสุดก็คือ สมมติว่าผมฆ่าไปหกสิบตัวแล้วใช่ไหมแบบเกือบจะถึงหกสิบตัวแล้วโดน damage แค่ damage เดียวเว้ยตัวที่เราฆ่ามาทั้งหมดนี่แบบมันจะถูก reset เป็นศูนย์หมดเลยนะคุณผู้ชมอาจจะเห็นผมเล่นแบบจอยแบบพลิ้วๆนะ คือผมก็ชินอยู่ประมาณนึงนะเชื่อผมเถอะฮะไม่อยากเห็นผมตอนแบบใช้จอยใหม่ๆละ ตรงนี้ยังไงเราก็ต้องผ่านแล้วนะ ต้องมาเอา skill เรียกเถาวัลย์นะ มันจะมีอยู่ประมาณห้า skill นี่มั้ง เรียกเถาวัลย์ เปิด warp แล้วก็ทุบพื้น ก็ไต่กำแพงวะ ใช่ห้าหรือสี่วะ น่าจะมีประมาณสี่แหละ ซึ่งผมบอกเลยว่าอันสุดท้ายเนี่ยเอาไปไปเอายากมากเลยเว้ย มันอยู่ไกลอะ อย่างที่เห็นแล้วใกล้ครบหกสิบตัวนะ อีกตัวเดียว เฮ้ย อย่าอย่าอย่า เกือบแล้ว เกือบแล้วแบบว่าตัวตัวสุดท้ายแล้วแบบมาโดน damage แบบ นี่โคตรเซ็งเลยนะ ผมเคยโดนหลายทีแล้ว ถือว่าสบายใจแล้วนะครับผม <laughs> ไปไปด่านต่อไปเลยดีกว่า โอ้โห ได้แต่สายฟ้าขั้นอัปเกรดว่ะ มันจะมีขั้นอัปเกรดแบบบวก แล้วก็บวกสองรอบ แล้วก็ S ใช่ปะ ประมาณนั้นอ่ะ มันจะเพิ่ม damage อาวุธนะ ได้ขั้นบวกนี่ก็ดีแล้วนะ เอาไปตีบวกอีกทีนึงก็ จะได้เป็นขั้นสองบวกนะ ส่วนตรงนี้ แน่นอนอยู่แล้วต้องอัพอยู่แล้วนะครับผม บางอันที่มันล็อกอยู่ก็ จะเป็นต้องผ่านเงื่อนไขแบบประมาณว่าปลดล็อกสิบแปดอัน ปลดล็อกหกอัน ห้าอันน่ะ ไอ้ลูกบอลสีฟ้านี่จำเป็นต้องปลดล็อกอยู่แล้วนะ บอลสีฟ้าเนี่ย เพราะว่ามันจะช่วยในการหาอาวุธนะ ซึ่งอีกนานเลยกว่าจะได้อะ ส่วน passive skill ที่สองก็อัพเป็น combo นะ อันแรกเลยนะ คืออัพไม่ตรงสายแล้ว มันจะเบาลงเปล่า ไม่เกี่ยวอะ มันยังไงดีเงื่อนไขไอ้ combo นี่คือ ถ้าเราฆ่าศัตรูได้มันจะเพิ่ม damage นะ คือผมพยายามจะเก็บเอ่อให้ครบหกสิบ kill นะฮะ ก็จำเป็นต้องมีไว้อยู่แล้วนะ ข้อเสียมันมีอย่างเดียวนะ ไอ้ไอ้ combo เลยเนี่ย คือมันใช้กับบอสไม่ได้นะผม เงื่อนไขมันคือการฆ่านะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปลดล็อกโหมด custom นะ ได้ห้าสิบหกตัวแล้ว เฮ้ยผมว่าผมเสี่ยงว่ะ เสี่ยงก็ต้องเอาอะ โอ้โห ว่านะห้าสิบหกตัว เรียบร้อยเหลือศูนย์เลย ไม่เหลือเลยนะตอนนี้ โอ้โห ไม่น่าไปแบบ ไม่น่าไปตีมันเลยว่ะ แบบรู้สึกเซ็งยังไงไม่รู้อะ ช่างเป็นความล้มเหลวที่น่าผิดหวังจริงๆนะครับผม คือเปิดห้องหกสิบไม่ได้เลยอะ เอาไปแล้ว มียังพอมีเซลล์ไว้อัพอยู่นะ ผมจะอัพอ่าเป็น Random Start Bow นะ ก็คือเริ่มมาเราจะมี อาวุธประเภทเทคติกใช่ปะ ไม่รู้อ่านผิดอ่านถูกป่ะนะ จะมีอาวุธประเภทเทคติกให้สุ่มเล่นนะ ส่วน Passive Skill เอ่อ <laughs> ชอบไปกดตรงนี้ตลอดเลย Passive Skill อันสุดท้ายเอาเป็นอ่าอันนี้นะ อืม ข้างล่างมันมีชุบชีวิตด้วย แต่ผมไม่เล่นนะ อันนี้นะ เงื่อนไขมันคือถ้าเราโดน damage แล้ว มันจะเพิ่ม damage ให้กับเราด้วยนะฮะ ก็คือประมาณว่าคุณพลาดโดน monster ตี คุณก็ยังแบบ boost damage ตัวเองได้อยู่อะ ส่วนบอสตรงนี้พยายาม no damage นะ <laughs> คงยากนะ หลายคนเล่นคงยากแล้ว no damage ผมจะพยายาม no damage ให้ดูนะ หวังว่าจะได้นะ สิ่งที่ต้องมีเลยนะ คือกับดักนะ เนี่ยมันจะเดินเข้ามาไม่ถึงตัวเราเออถ้ามันง้างง้างแขนเมื่อไหร่ก็กระโดดนะเตรียมกระโดดเลยไงง้างแขนไหมง้างละเฮ้ยกระโดดตรงจังหวะอะครึ่งหลอดละกับดักอะชิวๆอะ <laughs> เนี่ยมันจะโดดติดกับดักเนี้ยยังไง cooldown กับดักเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหหลบได้โอเคกระโดดมาตายซะมา no damage ได้จริงด้วยนะครับผมถามว่าทำไมต้อง no damage อันนี้สำคัญมากเลยเว้ยเพื่อมาลุ้นอาวุธทองนะไออาวุธ <laughs> โอ้โหได้เป็นครบเพลิงโคตรก่ำเลยผมนึกว่าจะได้แส้สายฟ้าสีทองนะคืออาวุธทองมันมีส่วนจำเป็นในการเอ่อผ่านบอสตัวสุดท้ายมาเลยนะแต่สำหรับใครที่ไม่ได้จริงๆอะแบบเฮ้ยเล่นเล่นอย่างโหดไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะคุณต้องเล่นวนลูปแบบจดจำทุกท่วงท่าของ monster และบอสนะคือคุณต้องแบบคุ้นชินกับเกมนี้แบบพอสมควรอะด้านบนตรงนี้ใครจะเข้าไปเล่นก็เอาไปเล่นเลยนะเล่นได้อยู่มั้งแต่สำหรับผมมันยากไปว่ะผมไปเล่นอะไรที่มันง่ายๆดีกว่านะและผมก็เก็บครบหกสิบนะสบายสบายเลยสำหรับด่านนี้นะมันง่ายเพราะว่าไอ้ตัวค้างคาวที่มันบินไปบินมาเนี่ยแหละแต่ถ้าเล่นอาวุธสายระยะประชิดผมบอกเลยว่า <laughs> นี่ไงเสียละไม่เสียนะคือถ้าได้หกสิบมาแล้วต่อให้โดน damage ไปก็ไม่มีผลแล้วนะฮะส่วนด่านต่อไปเป็น Clock Tower นะผมข้ามไปเลยแล้วนะคือน่าจะทำไม่ได้แล้วไอ้หกสิบคิวเนี่ยมันยากมากเลยนะระเบิดตูมตามกับดักอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะนี่นี่นี่ตรงนี้สำคัญนะไอ้ตัวอัพอาวุธนะเดี๋ยว part หน้าผมจะพยายามอัพอาวุธนะซึ่งใช้เซลล์เยอะมากใช้ทั้งห้าร้อยนะไอ้ตัวช่างตีเหล็กที่เราวิ่งผ่านมาตะกี้นั่นแหละมันจะมีอันที่ดีกับไม่ดีนะอย่างเช่นเอ่อเลือดลดห้าสิบแล้วจะได้ damage เพิ่มอีกอะซึ่งขอรีอีกทีนึงนี่ไงบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage เอาก็เอาแล้ว ส่วนบอสตัวนี้นะ ผมก็ no damage ไม่ได้นะครับผม ยากเกินนะ คือไอ้ตรงจังหวะที่มันตีระยะประชิดไม่เท่าไหร่ ไอ้ดาวกระจายเนี่ยยากมากเลยละ มันแบบมันเร็วไปอะฮะ แต่ก็ไม่เท่าไหร่ฮะ คือถ้ามีอาวุธทองก็ผ่านได้ง่ายๆนะ คือมันสำคัญแค่ไอ้ตัวนั้นเฉยๆนะฮะ ตัวตัวนี้อย่างไรถ้าทำไม่ได้ก็มันก็ตายง่ายอยู่ดีอะ ตัวมันบางนะตัวนี้ แต่ skill มันเร็วเฉยๆ ส่วนบอสตัวสุดท้าย ไม่มีอะไรจะแนะนำอะ กดมั่วทุกปุ่มแล้ว มีทุกปุ่ม มั่วกดทุก กดทุกปุ่มอะ จริง หลบกระโดดกดทุกอย่างเลยอะ เนี่ยเข้าไป กดกับดักกดทุกอย่างอะ เฮ้ย ที่เห็นลีลาผมมันดีๆอย่างงี้ ผมกดทุกปุ่มเลยนะ ผมรัวหมด ไอ้ที่เป็นข้อดีของ อ่า คอมโบที่เราจะได้ใช้คือตรงนี้นะ คือถ้าฆ่ามอนอะไรพวกนี้นะ มันก็จะได้ buff โจมตีเพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็เลยเห็นมันแรงๆอย่างนี้เลยนะ บวกกับอาวุธทองที่เป็นคบเพลิงอะ ที่เป็นสาย debuff อีก โอ้ ไอ้ธงนี้จำเป็นต้องรื้อนะ โคตรแรงเลย โอ้โห ครึ่งหลอดเลยอะ ผมกดทุกปุ่มฮะ เห็นเห็นผมมั่วปะ เนี่ย บางจังหวะหลบได้ยังไงก็ยังไม่รู้เลย ก็อย่างที่บอกว่า ถ้าแค่มีอาวุธทองก็พยายามเน้นทำ damage แบบเยอะๆเลยอะ คือไม่มีหลักการอะไรที่ชัดเจนนะครับผม มั่วเอานะ <laughs> ผมพยายามอ่าน เอ่อ ท่วงท่าบอสตัวนี้แล้วมันโคตรยากเลยครับคุณผู้ชม สงสัยแบบ เออ เล่นไปสักพักก็อาจจะชินมือแล้วมั้ง ส่วนอาวุธตรงนี้ยังไงก็ต้องเก็บมานะ เพราะว่ามีส่วนสำคัญกับเนื้อเรื่องนะ เอามาตีเปิดเกาะตรงนี้ แล้วก็จะเป็นจบไปเลยนะ ผมมาเล่นอย่างเดียว ผมไม่ดูฉากจบว่ะ เพราะงั้น บ๊ายบาย